สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ เงินเยียวยาช่วงโควิดและเงินว่างงานที่ได้รับมาจากประกันสังคมจะนำมาหักกับยอดเงินบำเหน็จหรือเปล่าคะ ไม่นำมาหักครับ แยกกันต่างหากนะครับ เงินสะสมชราภาพก็คือสะสมชราภาพครับ เงินว่างงานก็คือเงินกรณีว่างงานคุณจะใช้ว่างงานกี่ครั้ง ก็ไม่มีผลกระทบต่อเงินกรณีชราภาพ หรือแม้แต่กรณีอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่น คุณไปใช้สิทธิ์ในกรณีเจ็บป่วย ประกันสังคมต้องจ่ายเงินเป็นค่ารักษาพยาบาลให้คุณแม้ว่าจะเป็นหลักล้านก็ตาม ก็จะไม่นำมาหักออกจากยอดเงินสะสมของคุณแม้แต่บาทเดียวครับ การใช้สิทธิ์อย่างเดียวที่จะมีผลต่อเงินสะสมชราภาพ ก็คือใช้สิทธิ์ในกรณีชราภาพนั่นเองครับ ถ้าคุณใช้สิทธิ์อย่างอื่นไม่กระทบครับ แม้แต่สิทธิ์กรณีสงเคราะห์บุตรที่ถือว่าเป็นเงินที่เรียกเก็บส่วนเดียวกันกับกรณีชราภาพ ก็ยังไม่มีผลกระทบที่จะมาหักเอาเงินในกรณีชราภาพออกไปนะครับ ดังนั้นสบายใจได้นะครับ และยิ่งเงินเยียวยาช่วงโควิดเนี่ย คุณน่าจะหมายถึงมสามสามเรารักกันใช่ไหมครับ นั่นยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่เลย เพราะว่าไม่ใช่เงินที่มาจากกองทุนประกันสังคมครับ แต่เป็นเงินที่มาจากภาษีของประชาชนอย่างเราๆนี่แหละ มาจากกระทรวงการคลังนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ